สวัสดีครับวัยรุ่นวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกม Roblox Map All Star กันอีกแล้วนะครับผมในวิดีโอนี้เนี่ยพี่จะมารีวิวกัทนะครับผม 5 6 7 ดาวนะครับผมซึ่งกัทเนี่ยเป็นตัวที่หาได้จากตู้ Special Banner นะครับเฮ้ยรู้สึกว่าวันที่พี่อัดคลิปก็ยังอยู่นะครับ ตู้กัทไหนวะตู้กัทนี่ปะวะนี่ครับตู้กัทนะครับผมเนี่ยนะครับร่าง 5 ดาวนะครับ 6 ดาวนะครับแล้วก็อันนี้ร่าง 7 ดาวนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมว่ามันเก่งขนาดไหนครับผม เดี๋ยวพี่เปิดตัว 5 ดาวให้ดูก่อนละกัน เพราะว่าของพี่มีตัวเดียวนะ ก็เดี๋ยวค่อยๆ evo ไป 5 ดาว 5 ดาวอยู่ไหนวะ อันนี้เปิดตรงนี้ได้ปะโอเคนี่นะครับ 5 ดาว ความสามารถของตัว 5 ดาวเนาะก็จะเป็นธาตุไฟนะครับผมเป็นตัวละครวางพื้นนะแล้วก็ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 450 นะครับ แล้วก็เลเวลเนี่ย 95 คือเลเวลของพี่มันยังไม่ตันเนาะเลเวล 95 เนี่ย damage อยู่ที่ประมาณ 5,060 เนาะ cooldown 6 วินะครับ ระยะ 40 แล้วก็มี category 3 category นะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเอาขึ้นไหล่เนี่ย Attack Boost 10%เนาะแล้วก็มีเป็นโบนัส 7%ตรงนี้น่าจะเป็นเงินใช่ปะโบนัสตรงเนี้ย 7%น่าจะเป็นเงิน โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันในโหมด training เลยนะครับผม โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยเราก็เข้ามาในโหมด training แล้วเดี๋ยวพี่ขอ spawn ตัวละครก่อน เลือดสัก 20,000ไหม50,000 100,000ปะ แล้วก็ออกหนึ่งทาง spawn มา3ตัว โอเค ค่าใช้จ่ายตอนนี้ก็ 450 เนาะวางตัวเนาะรูปแบบการโจมตีนะครับผมเนี่ย มันวิ่งเข้าไปตีง่อยๆแบบนี้แหละวะ รูปแบบการโจมตีมันจะเป็น circle เนาะ circle AOE นะครับผมเนี่ยอยู่ในวงนี้ก็จะโดนหมดเนี่ยโดน 3 ตัวนะ แต่ว่ามัน ไม่เฟี้ยวเลยเนาะรูปแบบการโจมตีมันแบบเนี้ย โอเค อัพขั้นต่อไปนะผม damage เป็น 48,000นะครับ ใช้เงิน 5,600 นะครับผม นี่นะครับ ก็ยังไม่มีแอนิเมชันใหม่เนาะแต่ว่า damage ค่อนข้างเยอะน่าจะตีตายอยู่ละ ต่อไปขั้นที่ 2 นะครับผม damage เป็น 120,000นะครับผมระยะเพิ่มจาก 40 เป็น 70 นะครับผมมีแอนิเมชันเป็น Impact Slash เนาะใช้เงิน 7,500 นะครับผมจัดไปนะครับปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวพี่ลองเรียกปูวงใหญ่มากเลย spawn มา 1 ตัวพอนี่นะครับผม Impact Slash ทีเดียวแตกเลยว่ะ Impact Slash เดี๋ยวขอเพิ่มเลือดก่อน เท่าไหร่120,000ใช่ไหมเลือดมอสสัก500,000ไป Impact Slash นะครับ นี่ เป็นการวิ่งเข้าไปแล้วก็ทำอะไรวะ เดี๋ยวดูดิ ปึ๊บ ประมาณนี้นะครับผม Impact Slash ต่อไปขั้นที่ 3 เนี่ย damage เป็น 205,000เนาะใช้เงิน 9,500 ครับปึ๊บ ก็ ไม่มีการแอนิเมชันเหมือนเดิมนะ แอนิเมชันยังเหมือนเดิม ต่อไปขั้นที่ 4 นะครับ damage เป็น 300,000ระยะจาก 70 เป็น 90 เป็น slam เนาะ Impact Slam นะผมใช้เงิน 35,000 นะครับปุ๊บ เอ้าเป็นขั้นสุดท้ายแล้วนะครับผมอัพได้ทั้งหมด 4 ขั้น โอเค เดี๋ยวเรื่องมอนออกเตอร์มา Impact Slam เป็นการ Slam ก็คือเป็นการกระโดดใช่ไหม ทำไมเป็น Impact Jump อะไรวะ Jump Slam อะไรอย่างงี้วะ กระโดดเข้าไปแล้วก็ทุบนะ กระโดดเข้าไปแล้วก็แบบใช้ดาบทุบปัง ทุบ ปัง โอเค เดี๋ยวพี่ลอง buff 250% ดูนะครับ โอเค ก่อน buff เนี่ย damage เราอยู่ที่ 300,000 นะครับผม cooldown 6 วิเนาะ แล้วก็ระยะ 90 ทีนี้เดี๋ยว buff กันดูนะครับ buff น่าจะเป็นเกือบ 1 ล้านได้อยู่มั้ง พี่ว่า 900,000 ได้ไหม ปึ๊บ damage เป็น1จุดโอ้โห1 ล้าน 1 ล้านนะ นี่ 5 ดาวนะ slam ทีเดียว <laughs> slam ทีเดียวแตก แต่รูปแบบ slam นี่ Impact Slam ขออีกทีนึง ขออีกทีนึง ทำไมมันไม่ตายทั้งวงวะ เนี่ยทำไมไม่ตายทั้งวง ที่จริงมันควรจะตายทั้งวงหรือเปล่า slam โอเค โอเค แรงจัดเลยวะ โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับตัว 5 ดาวก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวพี่เอาออกไป EVO 6 ดาวแล้วเข้ามาดู 6 ดาวกันใหม่นะครับ โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามา EVO กัสจาก 5 ดาวเป็น 6 ดาวกันนะครับผมมาเดี๋ยวเรามา EVO กันเลยนะครับปึ๊บมานี่กด EVO ก็ตัวนี้หาได้จาก raid นะครับ ส่วนตัวนี้ก็หาได้จากการลงอันนี้นะ ทีนี้เนี่ย raid ก็จะเป็น raid Berserk นั้นพี่ไม่ต้องเดินไปให้ดูก็ได้ปะวะหรือพี่จะเดินไปดู เดี๋ยวพี่เดินพาเดินไปดูก็ได้ว่า raid ไหนนะเดี๋ยวพี่ขออัปเกรดเลยแล้วกัน อ๋อลืมครับต้อง ถอดออกมาก่อน แล้วก็ ต้องมาหาตัวมันอีกโอ้ยโอเคเจอแล้ว เดี๋ยวกด evo ปุ๊บ กดไปเลยปึ้ง โอเคนี่นะครับกัส 6 ดาวนะครับผม อ๋อมันถอดออฟให้เราด้วยว่ะ เดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติของกัท6ดาวนะครับผมก็คือรูปแบบก็จะเป็นอย่างนี้นะตาสีแดงนะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันเก่งขนาดไหนนะครับผมก็เหมือนเดิมเป็นธาตุไฟยืนพื้นนะครับผม damage เป็นประมาณ 11,000 นะครับผมที่เลเวล 95 นะครับผมแล้วก็ cooldown เท่าเดิมนะระยะก็เท่าเดิมนะ แล้วก็ค่า cost เนี่ยเป็น 500 นะครับผม category เนี่ยจากเดิมมี 3 กลายเป็น4 category นะครับผม Attack ถ้าเอาขึ้นไหลนะผม Attack เนี่ยบวก 15% เนาะแล้วก็ โบนัส 7% เนาะเหมือนเดิมปะวะ 15จำไม่ได้แล้วน่าจะเหมือนเดิมนะ ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวพี่จะพาไปดูตัว Berserker Raid นะครับผม Berserker Raid เนี่ยก็คือไอตัวที่ลงกัดใช่ปะเราต้องไปตรงนี้Adventure นะครับผม จริงๆหลายๆคนน่าจะรู้แล้วเผื่อคนไม่รู้แล้วกัน เพราะเล่นแรกๆพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน พวกนี้เขาจะเรียกว่า raid นะที่พี่เข้ามาใน Adventure น่ะพวกนี้มันจะเป็น raid นะแล้วก็จะมี พวกหาลง orb อะไรพวกนี้ด้วยอ่ะส่วนBerserker raid ก็คืออันที่2เนี่ยนะครับผม ก็จะได้ไอตัวหน้ากากสีแดงๆเขาเรียกว่าเป็นโทเค็นนะเอาไว้ทำการ์ดนะครับผมมันก็มีทำตัวอื่นด้วยแหละแต่ว่าอันนี้พูดถึงกัสละกัน ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปเจอกันใน training mode เลยครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ากัส6ดาวเนี่ยมันจะโหดขนาดไหนครับดูดาบมันเปื้อนเลือดด้วยนะดูดิ ดาบเปื้อนเลือดด้วยโอเคเดี๋ยวไปเจอกันใน training mode ครับโอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็เข้ามาใน training mode เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรา คือ damage ยืนพื้นมัน 10,000 ใช่ไหมเพราะนั้นเลือด monster เนี่ยไปสัก 50,000 ไหม สัก 50,000 แล้วกัน 50,000อันนี้ 70,000 ไปแล้วโอเคมอนออก1ทางนะครับผมโอเค มา เดี๋ยวเรามาวางกันดูก็ นี่นะครับระยะประมาณนี้ รูปแบบเป็นอะไรเนี่ย อ่ะ damage เข้ามาอ๋อมันเป็น 12,000 เพราะว่ามันเอาขึ้นไหลนะเนี่ยมันเอาขึ้นไหล category buff 15นะครับก็เลยเป็น 12,000 ทีนี้เนี่ย รูปแบบการโจมตีมันเป็น circle นะผม circle AOE นะครับผมเนี่ยเป็นวงกลมตรงนี้ก็เดี๋ยวเรียกมอนออกมา1ตัวแล้วกันปึ๊บ ระยะ60 cooldown เอ้ยระยะ40 cooldown 6วิ รูปแบบเป็นไง เดินมาถึงแล้ว เอาไม่เห็นทำอะไรเลยแต่มอนเลือดลด ทำอะไรอะการ์ดฮัลโหล การ์ด การ์ดทำอะไรวะ ประมาณว่าแบบ ข่มขู่ด้วยลูกตาเหรอ เนี่ยดูดิมันไม่ได้ทำอะไรเลยไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยอะแต่ว่าเลือดลดอะ โอเคช่างมันเดี๋ยวเราอัพขั้นนะครับผมขั้นต่อไปนะผมใช้เงิน 4,500 นะครับผม damage เป็น 65,000 นะครับผม 65,700 นะครับผมอัพไปเลยนะครับปึ๊บ โอเคน่าจะตายอยู่แล้วแหละก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผมต่อไปเนี่ยขั้นที่2 damage เป็น 160,000ใช้เงิน 7,000 นะครับผมอัพขั้นไป ขั้นที่3นะครับผม damage เป็น 260,000 นะครับผมใช้เงิน 15,000 นะครับ ขั้นที่4นะครับผม damage เป็น 430,000 นะครับผมระยะจาก40เป็น70นะครับผมแล้วก็ใช้เงินเนี่ยประมาณ 20,000 แล้วก็จะเป็นอะไรเนี่ยบูโทรกอ่ะบูโทรกมันอ่านว่าไงพี่ไม่แน่ใจนะบูอะไรสักอย่างนี่แหละ เดี๋ยว spawn ออกมาดูกัน เอ้ยต้องอัพก่อนอัพก่อนปุ๊บ แล้วก็เดี๋ยว spawn ออกมา1ตัวปุ๊บ ทีเดียวแตกอ่ะ เอ้ยทีเดียวแตกพี่ขอเพิ่มเลือดก่อนนะพี่ลืมไปว่า6ดาวมันเก่งนี่หว่า โอเคตอนนี้พี่ตั้งเลือดมอนไว้ที่2ล้านนะแล้วก็ตอนนี้กัดของเราอยู่ที่ขั้น4 damage 430,000นะครับผมเดี๋ยวเรียกออกมา1ตัวปุ๊บ นี่นะเลือด2ล้านนะ มันทำอะไรวะ เฮ้ยหรือว่าพี่ปิดเอฟเฟกต์วะทุกคน นั่นไงพี่ปิดเอฟเฟกต์โอ้จบแล้ว นี่ครับเอฟเฟกนะครับขั้นที่4นะครับ เอฟเฟกขั้นที่4โอ้เดี๋ยวต้องมาเริ่มใหม่วะ เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่เดี๋ยวให้ดูใหม่แล้วกัน ตอนนี้เราอยู่ขั้นที่4นะโอเคเดี๋ยวเราอัปเกรดขั้นที่5นะ damage มันเป็น 770,000 ใช้เงิน 600,000 นะครับ ก็อัพไปนะครับผมแล้วก็ ไม่มีอะไรนะไม่มี skill ใหม่แต่ว่า ขั้นที่6เนี่ย damage จาก 700,000 เป็น 1,500,000 ระยะ70เป็น90แล้วก็มีแอนิเมชันนะมีแอนิเมชันใหม่ชื่อว่า Clone Trap นะครับผม แล้วก็ใช้เงิน 650,000 นะครับอัพขั้นไปปึ๊บอ๋อมันจะเป็นขั้นสุดท้ายแล้วด้วยนะตอนนี้ damage เราอยู่ที่ 1,500,000 นะครับผมก็เดี๋ยวเรียกตัวออกมา นี่นะครับผม คืออะไรวะ Clone Trap Clone Trap มันปล่อยตัวอะไรไม่รู้บินไปอ่ะ ก็ได้เรื่องอยู่ได้เรื่องอยู่เฟี้ยวอยู่นะ แต่มันคือตัวอะไรไม่รู้อ่ะใครเคยดูการ์ตูนเรื่องนี้มันคือตัวอะไรวะมันเกี่ยวข้องกับกัสหรือเปล่าวะเนี่ย โอเคเมื่อกี้เดี๋ยวเอาใหม่นะที่พี่ลืมปิดเอฟเฟกต์ใช่ไหมเดี๋ยวมาดูกัน ว่ามันโจมตียังไงวะ พี่เริ่มวางตัวใหม่แล้วกันพี่ขอวางใหม่ ปึ๊บแล้วพี่ก็เรียกออกมา อันนี้คือยังไม่ได้อัพอะไรนะ มันมีเอฟเฟกต์อะไรไหมอ่ะ อ๋อมันก็วิ่งเข้าไปฟันปกตินะครับวิ่งเข้าไปฟันปกติเนาะเดี๋ยวเรา rerun ตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะ วิ่งเข้าไปฟันปกติโอเคเดี๋ยวเราอัพขั้นไป จนกว่าจะมี skill เนาะ บูโทรนะใช่ไหมบูโทรนี่บูโทรเป็นไง บูโทร นี่นะบูโทรอ๋อบูโทรเราเห็นไปแล้วพอดีนี่หว่าเราแค่ไม่เห็น skill ปกติอันแรกของมัน เป็นเหมือนอะไรอ่ะ มันตัวอะไรบินไปวะ มันปล่อยลูกกระจอกไประเบิดอะไรไม่รู้อ่ะ โอเคเดี๋ยวเราอัพให้มันเต็มเลยแล้วกัน โอเคการ์ดหนึ่งตัวก็ใช้เงินประมาณ1.2 ล้านนะ1.3 ล้านตีไป1.3 ล้านแล้วกันนะครับผม damage ของกัสเนี่ยของพี่มันเวล95เนาะก็ damage อยู่ที่ 1.55M นะครับ ก็เดี๋ยวเราใช้อุราฮาระ buff อุราฮาระ buff ดูนะครับว่า damage เป็นเท่าไหร่ damage น่าจะคูณ 2.5 ไป damage น่าจะมีเกือบ 5-6M อ่ะพี่ว่าปึ๊บ buff มาเขาให้5.45 นะครับผม buff ไปแล้ว 5.45 นะครับ ทีเดียวหาย 5.45 ไม่มีติดเลือดไหลไม่มีอะไรนะครับผมตอนนี้ โอเคตัวนี้ก็แบบ ได้นะพี่ว่า story ก็ได้นะได้หลายอย่างนะ การ์ด6ดาวนี้ไปได้หลายอย่างโอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวพี่ไปรวบรวมวัตถุดิบแล้วเดี๋ยวไปอัพขั้น7ดาวนะแล้วเดี๋ยวเข้ามาดู7ดาวกันต่อนะครับผมว่า7ดาวเนี่ยเก่งขนาดไหนได้ยินว่า7ดาวเนี่ยมี blessing เนาะแล้วก็มีแบบ เขาเรียกว่า Rupture ที่มันแบบติดเลือดไหลอะไรเงี้ย damage แม่งแรงมากอะไรเงี้ยเคยได้ยินแล้วเคยไปดูมานะจริงๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะผมนะเดี๋ยวพี่ไปขอหาวัตถุดิบแล้วก็มาทำ7ดาวก่อนนะครับผม โอเคนะครับคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยพี่ก็รวบรวมวัตถุดิบสำหรับกัท7ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูนะครับผมว่ามันใช้อะไรบ้างนะครับก็นี่นะครับที่เราต้องใช้ก็คือตัวนี้นี่กัท6ดาวนะครับก็เดี๋ยวพี่กด evo ตัว6ดาวให้ดู นี่นะครับมันก็จะใช้กัทที่เป็นตู้เพชรอ่ะ กัทตัวไหนวะกัทตัวเนี้ยเนี่ยมันใช้กัทตัวเนี้ยตัวนี้มันจะเป็นกัท4ดาวเนาะที่หาได้จากตู้เพชรเนาะแล้วก็ evo ไปเนี่ย evo ตามเนี้ยปุ๊บมันก็จะกลายเป็นกัท6ดาวนะครับ ตอนแรกพี่เข้าใจว่าแม่ง evo จาก4ไป5จาก5ไป6แต่จริงๆแล้วคือจาก4ดาวไป6ดาวเลยนะครับก็อันนี้พี่ทำเรียบร้อยแล้วนี่พี่ทำเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วทีนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะมากด evo เนาะนี่ evo จากตัว6ดาวนะครับ ก็เดี๋ยว evo ไปเลย อ้าวพี่ลืมถอดอีกแล้ว ถอดก่อน แล้วก็กด evo ตรงนี้ โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยเราได้กัสแล้วนะเฮ้ยโอ้โหแม่งถอดออฟด้วย โอ้ลืมแคปรูปเลยแคปรูปไม่ทันเลยโอเค โอเคนี่7ดาวตัวแรกของกระเป๋าเราเลยนะครับผมตัวนี้7ดาวเนาะกัท7ดาว เดี๋ยวพี่ขอ equip ดูเป็นยังไงวะ ก็เท่อะ ดูดีมี <laughs> ดูดีมีฐานะ7ดาวตัวแรกโอเคเดี๋ยวลองใส่ blessing นะครับผมมันมี blessing ด้วยนะเดี๋ยวลอง equip blessing ดูดิ อ๋อ blessing ก็จะกลายเป็นเด็กแว้นนะครับผมนี่เด็กแว้นขับมอเตอร์ไซค์นะครับผมเดี๋ยวลองถอดมอเตอร์ไซค์ดูก่อน มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยอ๋อเดินได้ด้วยเดินได้ แต่มันถือดาบไม่ค่อยเท่นะพี่ว่า โอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพี่ขอถอด blessing ก่อน โอเคเดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติเลยนะครับผมคุณสมบัติก็จะเป็นเหมือนเดิมเนาะธาตุไฟมี blessing นะครับผมแล้วก็เป็นตัวละครยืนพื้น แล้วก็มีสถานะ Rupture นะครับ Rupture นี่ก็จะเป็นเหมือนเบสเหมือนอะไรวะเหมือน bleeding อะครับเหมือน bleeding ก็คือเหมือนเลือดไหลอะไรประมาณเนี้ยครับ ตอนนี้ damage เวล95นะครับ damage อยู่ที่ 40,000 นะ cooldown 5วิระยะ 50 มี category นะครับผม6 category นะครับ Attack Boost นะถ้าเอาขึ้นไหลเนี่ย 20% แล้วก็บวกเงิน 10% นะครับผมตอนนี้พี่ก็เอาขึ้นไหลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันใน Training Mode เลยดีกว่าครับโอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็เข้ามาใน Training Mode แล้วนะครับเดี๋ยวพี่ขอ Setting bot Setting อะไรให้เรียบร้อยก่อนไม่ใช่บอทดิ Setting พวก Monster ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เพราะว่า7ดาวเนี่ย damage มันเยอะเนาะต้องให้เลือดเยอะๆไว้ก่อน โอเคเดี๋ยวพี่เซตเลือดไว้ที่ประมาณ6ล้านแล้วกันให้ออก1ทางนะครับ spawn มา1ตัวไป ก็เดี๋ยวเอาวางนะโอ้วาง 5,000 นะวาง 5,000 นะครับผม เดี๋ยวพี่เช็คก่อนว่าพี่เปิดเอฟเฟกต์หรือยัง เปิดเอฟเฟกต์เรียบร้อยนะครับผม รูปแบบการโจมตีนะก็อันนี้นะครับผมก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็น AOE นะเป็น Circle นะผมเป็น Circle AOE ระยะประมาณ50เนาะระยะ50ก็เอฟเฟกต์ประมาณนี้เนาะกระโดดตีลังกาใช่ปะตีลังกาตีนะครับผม วงก็ใช้ได้อยู่นะอันนี้มอนเลือดเยอะนะ โอเค เดี๋ยวเราอัพขั้นต่อไปเนาะใช้เงิน 5,000 นะผม damage เป็น130,000นะครับ130,000เนาะ โอเค ต่อไปขั้นที่2นะ damage จาก130,000เป็น200,000นะครับ ใช้เงิน 10,000นะครับ ขั้นต่อไปนะครับ ขั้นที่3ก็จาก damage 200,000เป็น370,000ใช้เงิน 20,000นะครับ โอ้ขั้นที่4 damage เป็น600,000นะครับผมใช้เงิน 30,000นะครับ ขั้นที่5 damage เป็น900,000ครับใช้เงิน 40,000นะครับโอ้กี่ขั้นวะเนี่ย ขั้นที่6 1.3 นะครับ 1.3M นะครับผมใช้เงิน 60,000นะครับ กี่ขั้นวะเนี่ย โอ้โห พูดจนเมื่อยนะทรงนี้ ต่อไปขั้นที่ 7 นะครับ damage เป็น 2 ล้านนะผมใช้เงิน 75,000นะครับ อ๋อโอเค ขั้นที่ 8 นะ ขั้นที่ 8 นะ damage จาก 2 ล้านเป็น3ล้าน2นะครับ ระยะจาก 50 เป็น 80 แล้วก็มีแอนิเมชันเป็น Beat Cannon นะครับผมใช้เงินอยู่ที่ 100,000นะครับ โอเค อัพขั้นไป แต่ว่ามันตีถึงปะวะ ตีถึงปะวะ อุ้ยตายพอดี แม่งตายพอดี เดี๋ยวพี่ spawn เพิ่มก่อน โอเค เดี๋ยวมาดู Beat Cannon มันทำอะไรไม่รู้อะทำอะไรวะ ดีดนิ้วเหรอ ทำอะไรวะ มันไม่ได้ใช้ดาบจ้ะมันดีดนิ้วใช่ไหมมันทำอะไรอะ มันทำอะไรไม่รู้อะแต่มันไม่ได้ใช้ดาบ โอเค ต่อไปขั้นที่ 9 นะ damage เป็น 3.4 นะครับผม แล้วก็ใช้เงิน 300,000นะครับ ขั้นที่ 10 นะ เป็น 3.7 นะ ใช้เงิน 320,000นะครับ ขั้นที่ 11 damage เป็น 4 ล้านนะผมใช้เงิน 350,000นะครับ ขั้นที่ 12 damage เป็น 440,000นะเอ้ย damage เป็น4ล้าน4ดิ ใช้เงิน 375 นะโอ้โหลิ้นรวนไปหมดแล้วนะ แม่งหลายขั้นจัด ตอนนี้มาครึ่งทางแล้วเนาะ โอเค อัพไปเลย ขั้นที่ 13 ครับ damage เป็น 4.89M นะครับผม ใช้เงิน 400,000นะครับ ขั้นที่ 14 damage เป็น 5.39M ใช้เงิน 400,000นะครับ ขั้นที่ 15 damage เป็น 6 ล้านนะครับผม ใช้เงิน 450,000นะครับ ขั้นที่ 16 จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผม damage จาก 5.94M เป็น 7.4 นะครับผม ระยะจาก 80 เป็น 85 แล้วก็เป็นท่า Back Beat เนาะ Back Beat ใช้เงินอัพ 1 ล้านนะครับผม อัพขั้นไปนะครับ ตอนนี้ damage เราอยู่ที่ 7 ล้านนะครับผม เดี๋ยวเรา spawn ออกมา 1 ตัวก็น่าจะ skill ทีเดียวตายอะ รูปแบบยังเป็นเหมือนเดิมมาตลอดนะ เป็นเขาเรียกว่าเป็น circle อะ circle AOE อะ คือเดี๋ยววงกลมนี้ก็โดนหมดอะ มันเป็นอะไรมันปล่อยม้าไปอะ ใช่ปะ เดี๋ยวดูใกล้ๆดูใกล้ๆ มันเป็นจิ้งจอกหรืออะไรไม่รู้อะพี่ไม่รู้ว่ะ คือตัวอะไรวะ ใครรู้คอมเมนต์หน่อย ดูไม่ทัน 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 ตัวอะไรวะ โอเค เดี๋ยวเรามาอัพขั้นที่ 17 นะครับ damage เป็น 7.6M นะครับผมใช้เงิน 475,000 นะครับผมพูดจนเมื่อยครับตอนนี้ ต่อไปขั้นที่ 18 นะครับผม damage เป็น 8.3M นะครับผมใช้เงิน 500,000 นะครับ ขั้นที่ 19 damage เป็น 9 ล้านนะครับผมใช้เงิน 520,000 นะครับ ขั้นที่ 20 นะครับผม damage อยู่ที่ 9.86 ล้านนะครับผมใช้เงิน 550,000 นะครับ ขั้นที่ 21 นะครับ damage จาก 9.86 เป็น 10.9M นะครับผมระยะจาก 85 เป็น 95 นะครับผมแล้วก็จะมีเป็นสถานะ Rupture เพิ่มเข้ามานะครับผมซึ่งคุณผู้ชมสังเกตตรงนี้นะมันจะมีแค่ Blessing กับกาวเนาะมันยังไม่มีคำว่า Rupture นะผมถ้าเกิดเราใช้เงิน 2 ล้าน up เนี่ยมันจะขึ้นคำว่า Rupture นะครับ มันจะขึ้นคำว่า Rupture ก็คือทุกเขาเรียกมันอ่านไม่ได้ตรงเนี้ยแต่มันเป็นติดเลือดไหลอ่ะมันติดเลือดไหลคือน่าจะเป็นวินาทีแหละ เนี่ยมันติดเลือดไหลมันเป็น skill ฟันมั่วอะไรก็ไม่รู้มันไม่เท่อะมันไม่ค่อยเท่เลย เนี่ยมันจะติดเลือดไหลแบบเนี้ย1 วิก็ประมาณ11 ล้านนะครับ แต่ว่ามันติดกี่วิมันไม่ได้บอกไงเนี่ย skill มันก็เปลี่ยนด้วยนะแอนิเมชันใหม่นะแล้วก็เป็นเนี่ย Rupture นะครับเลือดไหลนะครับเลือดไหลโจกๆนะครับผม โอเคตอนนี้ต่อไปขั้นที่ 22 นะผม damage จาก 10.9 เป็น 12.6 นะผมใช้เงิน 5 ล้านนะครับ เป็นขั้นสุดท้ายแล้วนะครับผมแม่งขั้นโคตรเยอะตอนนี้ damage ของพี่นะครับเวล 95 อยู่ที่ 12.6 นะผม cooldown 5 วิระยะ 95 เดี๋ยวพี่จะลองใช้อุราฮาระ buff นะครับผม อุราฮาระมา buff หน่อยมา buff หน่อย อุราฮาระ buff 250% ปึ๊บ damage เป็น 44.1 ล้านนะครับผมระยะจากเท่าไหร่เนี่ยจาก 95 เป็น 114 อ่ะแม่งโคตรแรงโคตรไกล ฟันทีเดียวน่าจะตายหมด <laughs> โอเคเดี๋ยวพี่ขอเพิ่มเลือดมอนเยอะๆหน่อย ว่ายังไงมันก็ตายอยู่ดีอ่ะต้องเพิ่มเลือดเพิ่มจนเมื่อยไม่ต้องเพิ่มอ่ะมันโหดโอเคมันโหดเอาเป็นว่ามันโหดเดี๋ยวลอง spawn มาดูอ่ะ ดูดิ ฟันอะไรก็ไม่รู้เนี่ยดูดิ แต่ skill มันไม่ค่อยเฟี้ยวอ่ะพี่ว่าไม่ค่อยเฟี้ยวแต่ว่า damage มันแบบ 44 เนาะถ้าเกิดพี่กด buff อ่ะ โอ้ ต้องมีนะครับผมตรงนี้ต้องมีนะครับผมรู้สึกว่ามันจะ combo กับตัวกีฟีดอ่ะแต่พี่แม่งสุ่มไม่ได้ว่ะ โอเคนะครับผมคุณผู้ชมสำหรับการรีวิวตัวกัท5 6 7 ดาวนะครับผมสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับผมสำหรับวิดีโอหน้าจะเป็นตัวไหนก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับผมในคลิปวิดีโอนี้พี่ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ ดูทีดิ เลือดไหลเลือดไหลเลือดไหล โอ้ตัวนี้ลืมพูดไปนิดนึงมันใช้เงินเท่าไหร่เนี่ยใช้เงิน13ล้านนะครับผมโอ้โหน่าจะเล่น story ไม่ไหวนะ ทรงนี้นะเล่นไม่ไหวนะต้องเป็นอะไรอ่ะไอเซนได้ไหมไอเซนหรือ Infinite Infinite อาจจะได้อยู่นะ Infinite ใช้เงินแม่โคตรเยอะเลยวะ โอเคพี่ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย